อันนี้เป็นสถานที่บ้าน ที่ย้ายมาอยู่ใหม่ เป็นบ้านวิลล่า สี่ห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องรับแขก หนึ่งห้องครัว หนึ่งกะลาดรถเนาะ อันนี้เป็นหมู่บ้านของอเมริกา เป็นหมู่บ้านที่เงียบสงบ บ่มีผู้คนออกมาเล่นข้างนอก เพราะว่าตอนนี้อากาศมันหนาว พออากาศหนาวก็บ่มีคนออกมา มีแต่คนอยู่ในบ้าน บ้านก็คล้ายๆกับบ้านจัดสรรบ้านเฮาเนาะ มีถนนหนทางเข้าออก หลายทางแล้วก็มีไซวอล์กนี่คือคนย่างเนาะ ทางนี้ทางคนย่าง ทางคนย่างนี่ห่างจากตัวเฮือนนี่ก็ประมาณ ห้าหกเมตรเนาะ ห่างจากตัวเฮือน จากเฮือนมาหาทางคนย่างห้าหกเมตร ก็จากทางย่างมาหาทางรถหรือมาฟุตบาทนี่เป็นเดินหญ้านี่ก็ประมาณสองเมตรเนาะ ก็มีเสาไฟฟ้าเยื้องทางทุกต้น อืม ช่วงนี้ก็จะเป็นอากาศเริ่มหนาวเย็นแล้วก็ใบไม้เริ่มหล่นเนาะ อากาศเริ่มแห้ง อากาศเริ่มแห้งแล้ง นี่ก็เป็นบ้านวิลล่าชั้นเดียวกันเนาะ อ่าโอเค มื้อนี้รายงานให้เบิ่งส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวมีหยังสิมาอัปเดตให้เบิ่งใหม่เนาะ อ่า ตะเวนกำลังจะตกดิน อ่า อ่า แล้วก็บ้านเฮือนก็เงียบสงบ ผู้คนก็บ่ค่อยออกมาทางนอก เพราะว่ามันหนาวเนาะ ก็มีบ้านสองชั้นก็มีเนาะ เนาะ พู้นนั่นนะ ตัวนั้นเป็นบ้านสองชั้นเนาะ อ่า ฝั่งนั้นพู้น ฝั่งนั้นก็จะเป็นบ้านสองชั้น อืม อันนี้เป็นหมู่บ้าน เป็นหมู่บ้านเด้อพี่น้อง โอเคเข้าบ้านแล้วหนาวเนาะอืมเดี๋ยวมื้อหน้ามีหยังกะสิมาอัปเดตให้เบิ่งใหม่เด้อพี่น้องเด้ออ่านี่ นี่มันจะเวลาต่ำเนาะอืมเข้ามาบ้าน เข้ามาบ้านแล้ว นี่ก็ห้องนอนห้องที่หนึ่งเนาะนี่ก็เป็นห้องซักผ้า ห้องครัว ห้องครัวใหญ่อ่าต่อใส่ห้องรับแขกเนาะอ่านี่ห้องครัว ตู้เย็น ตู้แช่อ่าฮะเตาแก๊ส เตาไมโครเวฟอยู่นี่ นี่แหละเป็นของเรือนครัวห้องครัว ซิงค์ล้างถ้วย พวกนี้อืมโต๊ะกินข้าวบ่แม่นโต๊ะกินข้าวโต๊ะทำแต่งอาหารการกินนี่แหละเนาะนี่เป็นห้องโถง ดูทีวี แต่ว่าบ่มีทีวีอ่าห้องโถง ห้องรับแขก มีแขกคนหนึ่งนั่งกินข้าวอยู่ผู้เดียวแวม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 อืมอันนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของเนาะห้องน้ำน้ำห้องที่หนึ่งอืมห้องอาบน้ำห้องน้ำห้องอาบน้ำห้องนอน ห้องที่สอง นี่ห้องที่สามอืม มีห้องที่สี่เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ไปงานเนาะเอ่อนี่หลังใหญ่นะเฮือนนี่เนาะบ่เป็นหลังน้อยๆเด้พี่น้องเอ้ยเอาโอเค อัปเดตให้เบิ่งซ้ำนี่ก่อนเด้อชีวิตในอเมริกา ก็จะประมาณนี้ละโอเค คลิปนี้สำหรับมื้อนี้ขอลาซ้ำนี้ก่อน